รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นุ่งกางเกงดีๆลูก
คือมันไม่เหมือน IQ อ่ะ เหมือนเห็นลุงเมาเหล้าขาวแล้วไปยืน
ลูกจะมาเต้นอยู่อย่างนี้ไม่ได้อะโดนแน่ลูกโดนแน่
โดนอะไรฮะ
นี่แหละลูก
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18 ฝน
สามารถลมเดียวตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงจบเลยได้ไหม
ใช่
ลมเดียวไหม
ให้เมียคุณมาร้องดูก่อน
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาว่า
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวน 2 ทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 4 รอบ รอบที่ 1จำนวน 9 ยก รอบที่ 2 โจทย์เพลงพิเศษจำนวน 1 ยก รอบที่ 3จำนวน 9 ยก และรอบที่ 4 ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจ 100,000 บาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ 30,000 บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น ยกที่ 5 ที่ผ่านมาน้องเบญจาทำคะแนนตีตื้นทีม3ซ่าล่าฝันขึ้นมาได้ห่างกันอีกเพียงคะแนนเดียวก็จะเสมอกันแล้วยกที่ 6 นี้คะแนนจะเป็นของทีมใดยังไม่รู้แต่ที่รู้คือวันนี้สนุกแน่ติดตามกันได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้ในร้องได้ยกกำลังซ่า เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง 100,000 บาท เมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินครับพี่หอยพี่ตั๊กและพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปคะแนนกันก่อน3ซ่าล่าฝันนะครับตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่3คะแนน แสบซ่ามหาสมุทรตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ2คะแนน
ในยกที่6นี้นะครับผมเป็นการแข่งขันระหว่างน้องไอคิวแล้วก็น้องปันปันนะครับผมน้องไอคิวนะครับเลือกเพลง หมากัดนะครับของป๋าเอกชัยศรีวิชัยนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะครับ
เพราะว่าเพลงนี้เกี่ยวกับบุคลิกหนูด้วยฮะ
เป็นแบบไหนครับบุคลิกแบบไหนล่ะครับ
กลัวหมา
เอากลัวหมาด้วยและน้องปันปันนะครับเลือกเพลง 18 ฝนนะครับของพี่เสือธนพลนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะครับปันปันครับ
เพราะว่าปีที่แล้วผมไปดูคอนเสิร์ตพี่เสือธนพลมาครับ ผมก็ฝึกร้องตั้งแต่วันนั้นเลยครับและผมก็เอามาร้องในรายการนี้เป็นรายการแรกครับ
โอ้โหแสดงว่าเป็นเพลงที่ชื่นชอบมากๆ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาทั้งสองคนต้องไปโชว์ฝีไม้ลายมือบนเวทีแล้วนะครับทั้งสองคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ
เย้
นุ่งกางเกงดีๆลูก
ว้าดึงขึ้นยังไม่เห็นอะไร
จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่แซคครับ
จะเป็นการประชันกันระหว่าง
ประชัน
ชอบเอาเลยเอาเลย
สำหรับในยกนี้ครับพี่น้องครับจะเป็นการนะครับประชันกันระหว่างลูกทุ่งสามซ่าปะทะร็อกเข้มๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
สุดครับ
คุณเอน้องปันปันแซกเนี่ยโอเคผมขอน้องไอคิวคนเดียวได้ไหม
ทำไมคุณท้าเด็กน้อยเหรอ
โดนตีมา
เอาได้สิ
ไอ้ขี้หมา
โยนไปให้พี่หอยโยนไปให้พี่หอย
โยน
ผมบอกเลยว่าโยนมาให้แล้วไม่ให้คืน
เก็บกลับบ้าน
เอาเฟ่
เดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่ สนุกแน่ๆในยกนี้นะครับ
ครับผม
เอาละพี่แต๊ก
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
รอบที่1ยกที่6เริ่ม
จริงๆแล้วสองคนนี้นะครับ เห็นบอกว่าเขาเป็นเพื่อนรักและสนิทกันมาก รู้จักกันมาก่อนเหรอลูก
ครับผม
ไปรู้จักกันมาที่ไหน
ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลครับ
ขอโทษปันปันไปเป็นหมอแล้วไอคิวเป็นผู้ช่วยหมอเหรอครับ
ที่โรงพยาบาลอะไรนะลูก
รามาครับ
โรงพยาบาลรามา
ครับผม
แล้วไปทำอะไรที่นั่น
ไปร้องเพลงครับเพื่อการกุศลครับจิตอาสาครับ
ไปเป็นจิตอาสาร้องเพลงการกุศลหาทุนสร้างตึกผู้ป่วยใหม่ไปเจอกันแล้ววันนั้นหนูไปร้องเพลงอะไร
ไปร้องเพลงโปรดส่งใครมารักฉันทีครับ
แล้วหนูไปร้องเพลงอะไร
มาเต้นครับ
หนูไปเต้นหนูไปเป็นแดนเซอร์
ครับ
ว่างั้น
พอเขาร้องผมก็ไปเต้นครับ
โอ้สลับกัน
อะไรคิวร้องเพลงอะไรลูก
ถ่านใหม่ไปกองครับ
เอาถ่าน
ใหม่ไปกองเขาเต้นเป็นยังไงบ้างลูก
ก็เต้นกวนดีครับ
เต้นปกติ
ลองจำลองบรรยากาศในวันนั้นนะฮะแล้วแดนเซอร์ทำหน้าที่นะลูกนะ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โปรดส่งใครมารักฉันที
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โว้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
หลังจากร้องเสร็จปั๊บโรงพยาบาลรับเป็นผู้ป่วยนอกเลยหรือเปล่าฮะ
แต่สังเกตจังหวะไหมฮะตอนตบก็ไม่รอจังหวะนะ พอใจจะตบตัวไหนก็ตบเลย
เดี๋ยวตอนตามเองแล้วแต่เดี๋ยวเขามีของอะเนี่ย
เขามีของเขามีของแล้วไม่ห่วงเรื่องร้องด้วยนะคือพื้นที่นี้คือของฉันฉันก็จะเต้นของฉันไปเรื่อย
ไม่สนใจนักร้องด้วย
ทีนี้บอกว่านักร้องต้องห่วงตัวเองและประคองแดนเซอร์เอาไว้ให้ได้ หนูเก่งมากนะลูกที่หนูมีสติแล้วร้องจนจบได้นะครับแล้ววันนั้นที่ไอคิวร้องอ่ะไอคิวร้องเพลงแล้วเขาเต้น
ใช่
ลองร้องได้ไหม เขาร้องเพลงอะไร
ไอคิวร้อง
เพลงอะไร
แล้วปันเต้น
ไปกองเอา
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร้างไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา ฝันไปว่าไหนหลวงให้แวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้าจับใบแดงได้ทอบซองลาน้องๆพี่ป้านาอาเพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดมเจเล็กเจดา พวกยวนมันกำแหงหนักพวกยวนแล้วมันกำแหงหนักครับ
น้องปันครับเชิญตึกผู้ป่วยนอกเลยครับ ไปอยู่ด้วยกันเลยฮะ
คุณหมอบอกให้มาจากตึกผู้ป่วยนอกเลยครับมาออกกำลังกายครับ ตอนนี้ เอาละเดี๋ยวจะเปิดศึกกันครับใครร้องก่อนครับ
ผมครับ
IQ นะครับอ้าวปันปันประจำที่ครับ ไอคิว มาลองกองแก๊งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมากัดครับหมากัด
อ่ะไปฉีดวัคซีน
ชื่อเพลงครับชื่อเพลง
อ๋อชื่อเพลง
ชื่อเพลงนะลูกนะ
นึกว่าเล่าให้ฟังว่าโดนหมากัด
เอาละมาฟังบทเพลงจากน้องไอคิวในเพลงหมา กัด
สวัสดีครับขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยครับ ออกมาเถอะนะก็ไรแม่มา ออกมาเถอะนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในทนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆ ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้น้องไอคิวลาไปหรืออย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนอย่านึกรำคาญนะไปเลยสายใจพี่มายินรออยู่ที่ข้างล้วนเลยให้เพื่อนมันเผื่อหวนนะไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินหมาเห่าให้รีบออกมาไวๆอะน้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด หาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แง่งหรือว่าอีแดงก็รีบพี่เลยเอาไม้ที่มา แต่ หมามันไป หมามันไปแม่หมาของเธอมันช่างดุแต่จริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย ขาของพวกผู้ชายอะพวกผู้ชายอะพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างถูกหมากัด ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันปล่อยมันยืนเอามือกุม ขาบอกว่าแทบเป็นใคร โอมาเถอะนะก็ไรแม่มา โอมาเถอะนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในทนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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  มาไวๆบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านเจ้าขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านเจ้าขวัญอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนพี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวยังนึกกำคันนะพี่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอด ไปอะ เยี่ยมเธออีกต่อไป โอมาธนาก็ไรแม่มา โอมาธนาก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าที่น้ำไม่น่านวลใจ คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 โอมาไวๆ โอมาธนาก็ไรแม่มา โอมาธนาก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าที่น้ำไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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  มาไวๆ ชัก
โอ้โหเหรอเนี่ย
ก่อนที่จะให้น้องก็พูด
ครับ
โทรไปที่โรงพยาบาลรามาเอาเครื่องช่วยหายใจมาให้น้องเขาก่อนไหม หน้าซีดมากเลย
ชุดมันแน่น
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าชุดมันแน่นรัดจนปากซีดหมดเลยลูก
เรียกเสียงหัวเราะพวกเราได้ด้วยนะ เป็นไงลูกปันปัน
ชอบตอนที่แบบ โอ้
เคยร้องไหมเคยร้องไหมเพลงนี้
เคยฟังเขาร้องครับ
เคยฟังเขาร้องเป็นยังไงบ้างครับคณะกรรมการพี่ไอ้
ไอคิวอายุเท่าไหร่นะลูก
9ครับ
อายุของร่างเนี้ยคือ9
ครับ
แต่ไอที่เข้ามาอยู่ในร่างเนี้ยอายุเท่าไหร่เนี่ยตาพร
ก็9ครับ
ก็9เหรอครับคือมันไม่เหมือน IQ อ่ะเหมือนเห็นลุงเมาเหล้าขาวแล้วไปยืน
แบบลุงอ่ะ
แล้วก็เต้นแล้วก็ร้องแล้วก็ดูธรรมชาติมากธรรมชาติจนไม่คิดว่านี่คือการประกวดร้องเพลงคิดว่าเหมือนเขามาร้อง entertain เราอ่ะแล้วตอนท้ายๆเหมือนลุงพรแกเริ่มเหนื่อยอ่ะ แล้ว พอเหนื่อยปุ๊บขาแกเริ่มอ่อนแรงแต่มือแกยังเกาะขวดไม่หายเลยนะ
มันเป็นสไตล์ครับมันเป็นสไตล์
สไตล์
สไตล์แต่เมื่อกี้จะสไตล์วันสไตล์พุ่งแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่สนุกมากเลย
ครับ
สนุก
ไอคิวตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงครับ
ใช่ตัวจริงนะ
เต้นแบบนี้ตั้งแต่ประมาณ7 ขวบแล้วฮะ
เหรอลูกเหรอเดี๋ยวพอสัก16 17 18ลูกต้องรีบเปลี่ยนนะลูกจะมาเต้นอยู่อย่างนี้ไม่ได้อะโดนแน่ลูกโดนแน่
โดนอะไรฮะ
นี่แหละลูก เฮ้ยแต่ถือว่าเขาทำเพลงนี้ตีโจทย์แตกนะ
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะแฝงไปด้วยความเหนื่อยแต่ก็ตีโจทย์แตก คุณว่าไง
คือจริงๆแล้วไม่ เหมือนตาพรอ่ะ
เหมือนใคร
เหมือนใครล่ะ
กำนันไป
ตะไป
ตะไปมางานฝังลูกนิมิต เลี้ยงกับลูกบ้านกันโอ้โหเพลินเลย เพลงนี้ต้องยอมรับมันมีสองแง่สองง่ามใช่ไหมฮะแต่ปุ๊บเขาทำให้เราลุ้นแล้วแบบ เออว่ะ
อุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหน
เขาสนุกอ่ะพอไอคิวร้องแล้วมันสนุกเนี่ย คนดูก็สนุกไม่มีอะไรเพลงนี้ไม่ได้โชว์น้ำเสียงไม่ได้โชว์อะไรโชว์ความสนุกเท่านั้นเองเอ๊ะคุณแม่ครับใกล้ๆข้างๆนั้นใครฮะ
ไม่มีสามีแล้ว
เทปก่อนไม่มีค่ะ มามีเทปนี้
อ๋อ
แม่มาหาเอาที่นี่เหรอ โอ้คุณแม่เนี่ยหนูมานี่หลายรอบแล้วยังไม่ได้เลย
ก็เลยคิดว่ามองไปงั้นเอ้ยไอคิวมีส่วนได้ของคุณพ่อมา น่ารักคุณพ่อเดินอย่างนี้ไหมฮะคุณพ่อเดิน เต้นอย่างนี้ไหมฮะคุณพ่อ
มันจะไปยากอะไรล่ะดนตรีมาสิครับ
ถ้าไปเยี่ยมอะครับ
ถ้าไปเยี่ยมเฮ้ยขอดูพ่อซะหน่อย
พ่อนิดนึง
เอาเลยพ่อ
เอาเลยเร็ว
คุณพ่อฮะ มีคนบังคับคุณพ่อใช่ไหม ขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยครับ
น้องไอคิวนะคะสับจังหวะเพลงได้ดีมากเลยค่ะทำให้ทุกท่านสนุกตามไปด้วยได้เลย
คุณผู้ชมครับรอบหน้าครับเป็นคิวของพี่ปันปันอย่าลืมเอาใจช่วยพี่ปันปันจากทีมแสบซ่ามหาสมุทรด้วยนะครับเย้
น้องไอคิวผู้มีเสน่ห์แพรวพราวร้องเพลงหมากัดแบบให้โลกต้องจำงานหนักจึงตกไปที่น้องปันปันที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งคู่แข่งแบบนี้ใครจะเป็นคนคว้าคะแนนยกนี้ต้องมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ
เหมือนปันปันผ่านการใช้ชีวิตวัยรุ่นมาแล้ว18 ปี
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว
แม่มาของเธอมันช่างดุแต่จริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย ขาของพวกผู้ชาย
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงหมากัดนะครับจากน้อง IQ นะครับผมและคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้อง ปันปันนะครับผมมากับเพลง18ฝน18หนาว18ร้อนเอาไม่ใช่นะครับ18ฝนนะครับของพี่เสือธนพลนะครับและน้องปันปันนะครับอายุแค่11ขวบนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับไปส้มกันเลยครับพี่น้องครับไปเลย
ปันปัน
ครับผม
ถึงคิวของหนูแล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับปันปันจะมาในเพลงอะไรครับวันนี้ลูก
18ฝนครับ
18ฝนจากน้องปันปันครับ ครับ เก่งมากเลยลูกชอบแก้วเสียงน้องอ่ะไอคิว เพื่อนเป็นไงบ้าง
พี่ปันร้องดีมากเลยครับ เท่มากเลย พี่ปันไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
พี่เลี้ยงคุณแซ็ค ชุมแพ ดูอยู่ในห้องเด็กซ่าร้องไห้
ใครขโมยกระเป๋าตังค์เขา
ไม่ เขาซึ้ง
อ๋อซึ้งแซกซึ้ง
มาฟังคณะกรรมการกันดีกว่านะครับ
จากเพลงแรกที่เลือกพี่โป่งหินเหล็กไฟอันนั้นผมรู้สึกเลยนะว่าช่องเสียงร่องเสียงของเขาหรือโทนเสียงของเขาไม่เหมาะกับเพลงนั้นเท่าไหร่แต่คราวนี้เลือกมาได้เป๊ะมากคือผมรู้สึกว่ามันเข้ากับเสียงน้องเข้าไปหมดโน้ตตัวที่สูงที่สุดน่ะพี่ไอ้หันมาเลยบอกโอ้โห
สุดยอด
เนียนมันใช่แล้วก็ มันไปอย่างเท่ๆเลยเขาร้องสบายขึ้นแล้วก็มีพัฒนาการขึ้นมาก
ไม่คิดว่าปันปันจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดีขนาดนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า18ฝน18หนาวเนี่ยมันเล่าถึงชีวิตของคนที่ต้องผ่านประสบการณ์กับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตวัยรุ่นเหมือนปันปันผ่านการใช้ชีวิตวัยรุ่นมาแล้ว18ปี เมื่อตะกี้คุณยายตั๊กอะชมปันปัน
พี่ตั๊ก
พี่ตั๊ก เมื่อตะกี้พี่ตั๊กชมตลอดเลยว่าเฮ้ยปันปันแบบเขาเรียกสเตย์อารมณ์ ได้ดีมากเลยคือเป็นคนที่มีสมาธิกับการร้องเพลงสูงมากคือเมื่อรอบแรกที่เราเจอกันนะบอกปันปันไปว่าการร้องเพลงมันต้องมี dynamic เนาะมันต้องมีการไล่เรียงของอารมณ์เนาะเพลงนี้ชัดเจนมากเลยว่าปันปันร้องท่อน A1 ท่อนฮุกท่อน A2 ท่อนฮุกคือมีอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนถือว่าเพลงนี้ปันปันทำได้ดีมากครับ
ขอบคุณพี่ไอซ์ครับอีกหนึ่งเสียงแล้วนะลูกมาฟังจากป้าตั๊ก
ปันปันเนี่ยจะในความรู้สึกของป้าตั๊กนะลูกนะปันปันเป็นร็อกคือเราร็อกสุภาพอ่ะเขาไม่ได้เป็นร็อกแบบสายวากอ่ะสุภาพบุรุษมากเลยลูกแล้วเพลงนี้ผู้ใหญ่ยังร้องไม่รอดเลยนะไม่ขอมากไปกว่านี้ไอ้ท่อนนี้เป็นท่อนปราบเซียนมากเลยแต่ลูกโอ้โหนอกจากร้องแตะแล้วยังเป็นลมเดียวลากยาวไปท่อนอื่นต่ออีกด้วย
ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี
เขาลมเดียวเลยอะ
ลมเดียวสามารถลมเดียวตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงจบเลยได้ไหม
ใช่
ลมเดียวได้ไหม อันนี้ถือว่า perfect เลยนะ
ให้เมียคุณมาร้องดูก่อน คือวันนี้ปันปันทำได้ดีมากๆแบบพวกเราประทับใจมากๆเลยลูกเก่งครับ
ขอบคุณคณะกรรมการครับขอบคุณมากครับขอบคุณแทนน้องๆด้วยฮะ
เพลงที่ปันปันเลือกนะคะเป็นเพลงที่แม่หนูชอบมากๆเลยค่ะซึ่งหนูก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะชอบเพลงนี้เหมือนกันหนูก็ไม่ถนัดเพลงร็อกเท่าไหร่นะคะแต่หนูก็คิดว่าปันปันร้องได้ดีมากเลยค่ะ
กรรมการจ๋าอย่าเพิ่งเทใจให้พี่ปันปันนะจ๊ะอย่าลืมแบ่งคะแนนให้พี่ไอคิวด้วยนะจ๊ะ
เพราะพวกเราคือทีม
สามซ่าล่าฝัน เย้
น้องปันปันใช้ความมีสมาธิในการร้องถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดีเกินอายุช่วงหน้าคะแนนในยกที่ 6 นี้จะเป็นของใครเดี๋ยวรู้กัน
ไหนเล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องหลั่งน้ำตาด้วยมันเป็นไงรู้สึกยังไง
มันมีในช่วงหนึ่งที่เป็นท่อนที่ผมตั้งใจดูน้องมากคือว่าน้องไปอยู่กับเพลงมากอะไรเข้าถึงมากมันก็เลยไหลออกมาเอง
มาเถอะนะก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในทนุกสนุกลุกขึ้นขยับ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 
อาจจะมี บางที่ฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว
ไหนเล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องหลั่งน้ำตาด้วยมันเป็นไงรู้สึกยังไงไหนเล่าให้เราฟังหน่อย
บอกไม่ถูกครับ อยู่ซื่อๆมันก็ไหลออกมาเองครับผมก็พยายาม หัวเราะกลบเกลื่อนไปแต่ว่าทีมงานสังเกตว่าพี่แซคน้ำตาซึมทำไมผมก็ มันมีในช่วงหนึ่งที่เป็นท่อนที่ผมตั้งใจดูน้องมากแล้วมันก็ คือว่าน้องไปอยู่กับเพลงมากอะไรเข้าถึงมากมันก็เลยไหลออกมาเองส่วนน้อง IQ นะครับวันนี้ก็เห็นความพัฒนาของน้องนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญผมเพิ่งเห็นตัวตนของน้องวันนี้เองครับซึ่งน้องได้แสดงออกมาในวันนี้แล้วแล้วก็เรื่องร้องแบบเข้าถึงอารมณ์มากสำหรับเพลง หมากัดของป๋าเอกนะครับผมก็ถือว่าทั้งสองคนทำได้ยอดเยี่ยมมากๆทั้งสองคนครับ สุดยอดครับ
และขอบคุณนะฮะกำลังใจดีๆจากพี่เลี้ยงนะครับเอาละถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทั้ง3ท่านจะต้องให้คะแนนแล้วว่าในรอบที่1ยกที่6นี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ ก็ดีเป็นคนละอย่างนะ ตามซ่าล่าฝันนะครับเรียกเสียงหัวเราะได้ไม่หยุดเลยนะครับด้วยความน่ารักของเขานะครับดูแบบมีความสุขมากส่วนปันปันมาแบบแนวนิ่งๆแต่แสดงอารมณ์ได้ถึงใจมากๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ รอบที่1ยกที่6ทีมที่ชนะคือทีม สีฟ้าแต่ซ่ามหาสมุทรเป็นฝ่ายชนะ ปันปันเป็นยังไงลูกความรู้สึกในตอนนี้
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
มันโล่งไหม
โล่งเลยครับ
ใจชื้นไหม
ใจชื้นครับ
เพราะว่าเพื่อนๆก็ฝากความหวังไว้กับปันปันอีกหนึ่งคะแนนเหมือนกันเนาะแล้ววันนี้เราทำได้เนาะนี่อีกหนึ่งหนุ่มนี่กำมือเราไว้แน่เลยเป็นไงลูก
ก็รู้สึกโล่งแล้วฮะไม่เป็นไรเอาใหม่ได้
นี่
โอ้ย ไอคิวน่ารักจังเลย
น่ารักสรุปคะแนนกันนะครับในตอนนี้ครับ2ทีมเสมอกันแล้ว3-3คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับเพราะว่าเด็กซ่าเสียงดีเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดเขาในยกหน้าใครจะเป็นฝ่ายได้คะแนนจากคณะกรรมการไปเอาใจช่วยด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องปันปันใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวได้สำเร็จจึงคว้าคะแนนที่3มาให้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรได้คะแนนเสมอกันแล้วจ้ายินดีด้วย
เป็นเพื่อนกันแล้ววันนี้ได้มาสู้กันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ปันปันชนะก็เหมือนผมชนะครับดีใจเท่ากันครับ
เดี๋ยวยกหน้าเดี๋ยวมาร้องกันใหม่ไม่ต้องออมมือให้เราแล้วนะ
โอ้โห นี่แหละครับคือมิตรภาพที่ดี ที่มีให้กันสำหรับเด็กๆนะครับและในยกหน้านะครับผมเป็นการประชันกันระหว่างป๊อปปะทะลูกทุ่งนะครับผมติดตามความสนุกแบบนี้ได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า เย้
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
เท่มาก
ฟังกลับมา
อัตตะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มนุ่มกระชุ่มกระชวย
โอเค ผมเชื่อว่าเป็นนิมิตใหม่ของวงการบันเทิง